รินเดเระจัง และแล้วฝันของเอลล่าก็เป็นจริง เจ้าชายชาร์มมิ่งได้ขอเธอแต่งงาน เอลล่าเข้ามาอยู่ในพระราชวัง จากสาวน้อยในเถ้าถ่านกลายมาเป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า และทั้งคู่นั้นปกครองเมืองด้วยความกล้าหาญและมีเมตตาที่สุดเท่าที่อาณาจักรเคยมีมา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ The Sims สาม Cinderella part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ทีแรกตั้งใจไว้ว่าจะทำเป็นในเรื่องตอนเริ่มคลิปเนาะ แต่ว่าเรามาฟินกันในคลิปดีกว่าค่ะ ก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยโรแมนติกกันในงานแต่งงานนะคะ เอ้ย เดี๋ยวสิ เจ้าชายเพคะ ชอบกระโดดใส่เอลล่า เอลล่าต้องเป็นคนกระโดดสิ โอ้ย อ่า กระโดดใส่อ้อมแขน เจ้าชายเพคะ ต้องเป็นหม่อมฉันสิที่ต้องกระโดดแบบนี้อ่ะ อุ้ย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะจัดฟินๆกันไปทั้งคลิปเลย เอาให้สมใจ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันไวๆนะคะ กว่าจะแต่งงานกันก็ part ที่ สิบเอ็ด แล้วดูสิ เรื่องราวเอลล่าก็ อืม ช่างน่าสงสารเหลือเกินเนาะ ทำไมมีควันออกมาจากตัวเจ้าชายเพคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้ซื้อให้เลยอ่ะ คือแบบลืมซื้อครีมกันแดดสำหรับแวมไพร์นะคะ อืม เจ้าชายเป็นแวมไพร์ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครรู้ วิ่งเข้าไปก่อน เจ้าชายไปไหนเพคะ แล้วเราจะทำยังไงต่อดีคะเนี่ย อืม กินคุกกี้เหรอ นี่ก็เป็นชุด อ่า ใส่งานแต่งงานของซินเดอเรลล่านะคะ สวยไหมเอ่ย ทรงผมนี้เนี่ยก็เห็นว่ามันคล้ายๆกับในหนังดีก็เลยเลือกมาเนาะ อืม โอเค มากินก่อนดีกว่า เอ้ย เราจะกินคุกกี้นะคะ ส่วนอันนาก็ หืม คุยกับแม่เลี้ยงเหรอ เอ่อ เอลซ่าดูเขาเล่นกีตาร์กันอยู่ โอเค เดี๋ยวขอกินแป๊บนึงนะคะ เจ้าสาวเราหิวมาก ความหิวลดลงฮวบเลย
Mm.
กินคุกกี้ก่อน
Mm. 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 Mm.
เดี๋ยวก็จะจัดพิธีอภิเษกสมรสเลยนะคะ อื
Mm.
ม
Mm.
เจ้าชายอยู่ไหนแล้วเนี่ย เจ้าชายอยู่ข้างใน มาดูเอลซ่าก่อนดีกว่า เอ้า เล่นกีตาร์อะไรเนี่ย เอลซ่าก็ฟัง <laughs> คลิปนี้นะคะ ยังมีเอลซ่ากับอันนาอยู่เนาะ อยากให้ทั้งคู่เป็นแขกรับเชิญในงานแต่งงานด้วยไง จะได้มีแบบหลายๆคนนะคะ อันนาเป็นอะไร กำลังจะเสิร์ฟน้ำให้ไง แล้วทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นด้วย อันนาหงุดหงิดจากอาหารที่เน่าเสียนะคะ หืม ทิงเกอร์เบลก็มาด้วยเหรอเนี่ย ทิงเกอร์เบลก็ปลอมตัวมานะคะ ซึ่งใครจะรู้บ้างเนี่ย ก็มีแค่เอลล่าคนเดียวที่รู้ เอ๊ะ นางฟ้าแม่ทุนหัว เดี๋ยวเราทักทายนางฟ้าแม่ทุนหัวดีกว่า อืม เฮ้ย อีโรแมนติกได้ไง อ่า
Click
ประกาศว่ามั่นแล้ว
With Lakiva.
Priggle Norgit.
อ่า ทุกคนคะ มาดื่มน้ำก่อนนะคะทุกคน ตายแล้ว ตกลงว่าเป็นเจ้าสาวหรือเป็นพนักงานเสิร์ฟน้ำ <laughs> เพราะจังเลยอะ
Yipa! Oske.
เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะประกาศให้กับทิงเกอร์เบลรู้นะคะว่าเราเนี่ยมั่นแล้วนี่ไง เพิ่งมั่นนะคะ แหวนที่อยู่บนนิ้วเนี่ยเป็นเหมือนคำสาบานและความรักที่ไม่สามารถซ่อนมันได้อีก
Salaba Wifa.
นางฟ้าแม่ทุนหัวคะ ตอนนี้ฉันมั่นกับเจ้าชายคิดแล้วนะ
Sneakbaki. Kailuka. Lapa.
อืม
Oh, Glada.
ดีใจด้วยนะเอลล่า
Dorny.
ทั้งหมดเป็นเพราะนางฟ้าแม่ทุนหัวคนเดียวเลยค่ะ จริงๆก็อยากจะสร้างนางฟ้าแม่ทุนหัวในเรื่องเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็เล่นตามเนื้อเรื่องของเราใช่ไหมล่ะ ก็คือทิงเกอร์เบลเนี่ยเป็นนางฟ้าแม่ทุนหัว อู้
C B C B Wimba.
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราจัดงานแต่งงานเลยดีกว่าเนาะ
Dulaka.
ให้เจ้าชายชาร์มมิ่ง เฮ้ย เจ้าชาย เดี๋ยว บ้าไปแล้วเหรอ เต้นด้วยกัน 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 ไม่มีคนมาขอเจ้าชายเต้นรำเนี่ย นี่ นี่ต่อคิว เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ ฉันยังเต้นไม่เสร็จเลย
Kuba Nachuni.
เจ้าชายเพคะ เต้นรำกับหม่อมฉันเถอะนะเพคะ
Da Abanauna.
แต่ว่าผม
Jarka,
เอ่อ มีภรรยา
Niwanita,
Eddie Tolark.
แล้วนะ
Kohan.
Nah.
ไม่เป็นไรค่ะ เอ่อ มันก็แค่เป็นงานแต่งงานนะคะ เจ้าชายเนี่ยเขาก็อาจจะต้องแบบเต้นรำกับหญิงสาวทุกคนอะไรอย่างเงี้ย แบบก็งานแต่งงานของเจ้าชายหรือคนในราชวังนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้แหละ มีการเต้นรำกับคนอื่นด้วยเนาะ เพื่อที่จะแบบ อืม ยังไงอะ <laughs> สังสรรค์อะไรประมาณเนี้ย ไม่เต้นแล้ว ยีบ้า คือแบบสองคนนี้ฝันไว้ไงว่าอยากเต้นรำกับเจ้าชาย แล้ววันนี้ก็ได้เต้นแล้ว วันที่เจ้าชายกำลังจะแต่งงาน
Uh.
ผมต้องขอตัวก่อนนะ
Upala. That.
เพคะ อุ๊ยตาย ฉันจะแย่งเจ้าชายมาจากยีเอลล่าให้ได้เลย นางซินเดอร์โสโครก ดูสิเจ้าชายเต้นรำกับฉันด้วย
Chino Teneke Sere.
เจ้าชายเพค
Mm-hmm.
Keresere people?
ะเต้นรำกับหม่อม
Hmm.
Mari.
ฉันด้วยสิ
Machete?
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่า
Farzo,
Uh-huh.
ทำไมเวลาเล่น
Bawikaba, Borigas.
อ่าสองพี่น้องเนี่ยจะต้องแบบทำเสียงแบบ
Show me.
เอ๊ะ อย่างนี้ด้วยอะ <laughs> พูดเสียงปกติไม่ได้หรอ แบบ คือเราก็อยากจะแบบพากให้ดูเข้ากับนางเนาะ นางก็
Safani
ไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีอะ <laughs> คือประมาณว่า อ่ะ เต้นเสร็จละ ไอ้บ้าต่อคิวกันมาเต้นเฉยเลย
Adish.
ไม่เต้นแล้ว จะไปเต้นกับซินเดอเรลล่า เดี๋ยวเราจัดงานแต่งเลยดีกว่า อืม ไอ้พวกนี้นะ มาต่อคิวเต้น ยังกับเราเป็นสินค้าเนี่ย ซินเดอเรลล่าคะอยู่ไหน ซินเดอเรลล่ากำลัง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Paskamuhi.
เอลซ่า เอลซ่าฝึกเวทมนต์นะ
Inkanaglab Sonaka Bruce.
คะ อู้
Inta Ubasti.
อาจจะอวยพรให้กับซินเดอเรลล่า
Shamu.
นานมีควันด้วย
Chanja.
อู้
Zanzabas. Ucha?
Wib Wab Bedaja.
ตกใจอะไรอะ กลัวเวทมนต์เหรอ
Awifi.
ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าเอลซ่าเนี่ยเป็นทวดของซินเดอเรลล่า
Kaboom.
แต่ทำไมเราถึงมาเจอกันในภาคนี้ล่ะ ก็อย่างที่รู้กันว่าซินเดอเรลล่าเนี่ยเป็นลูกของทิ้ง แต่ว่าเธอเนี่ยจำความไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยโดนมนต์ที่ลบล้างความทรงจำ <laughs> เห็นหน้าแม่เลี้ยงแล้วหงุดหงิดเลยเหรอ ไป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 เย็นแล้วเนี่ย มาตั้งแต่เช้า อ้าว ทำไมคู่นี้มานั่งด้วยกันล่ะ ชอบน้องทิ้งจังเลย คิดถึงภาคน้องทิ้งอ่ะ อ่ะ เอลซ่าก็มานั่งแล้ว อ้าว มีรถตำรวจมาด้วย มาจับแม่เลี้ยงเลย ยายแม่เลี้ยงจับหนูเราเป็นตัวประกันน่ะ แจ็คกับกัสกัส โห ค่ำแล้วค่ำแล้ว รีบๆเลย ช่วงตอนกลางคืนภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนะ แต่ก็ดูมุ้งมิ้งดี สีชมพูใช่ไหมล่ะ นั่นไง ดูท้องฟ้าสิ
Alno
เอ
Mita.
อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าซูมเกินไป
Daskuna.
แต่งงานกันแล้ว
Tiash Muyala.
สวมแหวนให้กันและกัน ดูโรแมนติกอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องมีจุ๊บๆกันด้วย
Boja.
Mm-hmm.
ตอนนี้ได้แต่งงานกันแล้ว ดูความสัมพันธ์สิ เออ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสามีภรรยานะคะ อืม มีเสียงด้วยอ่ะ มืดจังเลยเพคะ เข้าไปข้างในไหม ตอนนี้เจ้าชายคิสชาร์มิงและเอลล่าชาร์มิง
Mmm. Wah.
เดี๋ยว เอลล่าต้องเปลี่ยนนามสกุลใหม่ไม่เอา ชาร์มิงมันเป็นชื่อไงชื่อที่ตั้ง
Mm. Mm.
Mmm.
ไว้ให้เป็นชื่อของเจ้าชาย ไม่เป็นไร
Mmm. Eats.
Hirash.
อืม นะแวมไพร์เขาก็
Zibo.
Mm.
ก็จำเป็นจะต้องแต่งงานตอนกลางคืนนั่นแหละ
Ah. <laughs>
ไม่งั้นเจ้าชายคงโดนแดดเผา
Gabnida.
อ้าวยังโดนเผาอีกเหรอ
Ouija, Nami.
นี่มืดขนาดนี้แล้วนะ
Rugala.
Aha, Snito.
ทำไมมืดแล้วยังโดนเผาอีกอ่ะ เข้าไปข้างในดีกว่า
She was pa.
เข้าไปข้างใน
Hunashur. Hazundaben, Nufta.
Huh.
โดนเผาได้ไงเนี่ย โอ้โห
Ruksa Nibi Snitziadu.
ยังต้องกางร่มอีก คือห้าโมงเนี่ยยังไม่มืดเหรอ
Priabia Ibaru.
มืดแล้วนะ ดูท้องฟ้าสิ
Zubulno.
โอเค เจ้าชาย เดี๋ยวเจ้าชายเสิร์ฟนะคะ
Ooh, ooh, ooh,
อืมอุ้ยตาย
come on.
ตาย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 กลายเป็นเจ้าหญิงแล้วจะมาฉี่ราดไม่ได้นะ ซินเดอเรลล่า โอเค เจ้าชายเอายังไงดีเนี่ย
Hmm.
นั่นไง แอบกินเลือดอีกแล้วอะ่ะ
Hmm.
เป็นผลไม้พลาสมาสำหรับแวมไพร์นะคะ อุ้ย เร็วมากเลยดูสิความต้องการ กะว่าจะให้เจ้าชายล่าหน่อยอะ่ะ จริงๆมีให้ติ๊กเลือกคำว่าล่านะ เดี๋ยวเราออกมาข้างนอกแล้วกดล่าดูดีกว่า อืม ก็ก็ต่อไปเนื้อเรื่องก็จะเข้มข้นกว่านี้นะคะ เราก็จะต้องเล่นแวมไพร์บ้างเนาะ ดูสิ ล่า ดูทำสิ แล้วอันนานั่งอยู่นะ ไม่มีใครเห็นหรือไง เจอใครบ้าง จะไปขอดูดเลื่อนคนอื่นก็กระไรอยู่อ่ะ
Nashi!
เอานี่ยังไม่กลับกันอีกเหรอ โอ้ยเจ้าชายเพคะผมฉันลุกขึ้นไม่ได
Lord!
้
Napush!
โอเคไปที่นี่ หนูอ้าวกินข้าวก่อนเร็วกินข้าวก่อน
Mm. Mm.
กินไก่งวงนะคะ เอลซ่าด้วย กินไก่งวง
Fruki.
เดี๋ยวเราจะเต้นรำกันด้วยนะคะเจ้าชายไปไหนแล้วเนี่ย
Lalasu. Ah, Nebo.
เจ้าชายเข้าห้องน้ำ ไม่ต้องไปเลย ซินเดอเรลล่ามานั่งนี่ก่อน นั่นรู้ไหมนะว่าเอลซ่าเป็นทวดเนี่ย <laughs> แล้วทำไมเอลซ่าถึงไม่แก่เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเอลซ่า อ้าย บูโน่
Mm. Mm.
กำลังจะบอกว่าพอเอลซ่าเป็นแม่มด บูโน่มาด้วยอ่ะ บูโน่ บูโน่มาได้ไงเนี่ย จูบจูบจูบน้องหมาก่อน คิดถึงบูโน่จังเลย หมาแสนรักของซินเดอเรลล่า บูโน่แล้วเจ้ากัสกัสกับแจ็คลาอยู่ที่ไหน
Bugapa. Oh, Naka. Oh boy.
อย่าบอกนะแม่เลี้ยงจับไว้เป็นตัวประกันน่ะ <laughs> โอ้ยบูโน่
Mm.
ไม่คิดว่าจะมานะรู้เปล่า
Oh, Ununushka. Mm.
โอเคเล่น
Mm. Mm.
เล่นอะไรดีอะ ดูแลความรัก อ่า ลูบท้องให้บูโน่ดีกว่า พี่เอลซ่า
Oh,
ฉันอยากกินคุกกี้จังเลย
Nifala. Oiska Bushka.
โอเค เดี๋ยวฉันหยิบให้นะ อ้าว จะไล่คาถาเหรอ
Ula. Fektaje, fektaje.
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูหยิบคุกกี้เองก็ได้
Korbu kane.
พี่ไล่คาถาไปเถอะ
Wassa.
โอเค กินคุกกี้ต่อ
Ika hina.
อุ๊ย น่ารักอ่ะ
Shalu galor kani.
โอเคเจ้าชายมาหรือยัง
Hirama, hirama wu.
เดี๋ยวให้เจ้าชายเต้นรำกับซินเดอเรลล่านะคะอ่ะเราอ่านใจได้ด้วยนะสิ่งที่โปรดปราน
Haru para. Intal.
นี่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 แวมไพร์แวมไพร์อ่านใจ แวมไพร์เนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างนะ เจ้าชายคิดนะคะ รู้ว่าเอลล่าเนี่ยชอบแซลมอนย่าง อืม
Mm, mm.
แล้วก็เอ่อเพลงโปรดเนี่ยเป็นฝรั่งเศสนะคะ สีที่ชอบเนี่ยสีฟ้า ไอ้มังสวิรัติเนี่ยอาหารโปรดเหรอ <laughs> อะไรอะชอบแซลมอนย่างมังสวิรัติอ๋อแซลมอนย่างมังสวิรัติ
Scanana.
มันเป็นปลาไม่ใช่เหรอ
Nabadu.
เจ้าชายมาเต้นรำก่อน เต้นรำกันก่อนสิเพคะ
Zarkle.
เออแต่เมื่อกี้ผมได้กลิ่น
Libor.
Bazi Nerd.
อะไรอะ
Utu.
อ๋อ กลิ่นบูโน่น่ะ ไม่เหม็นไปใช่ไหมเพคะ อุ้ย เดี๋ยวสลับกันอีกแล้วคู่นี้
Jamjak.
เออมีคนบอกว่าเจ้าชายเตี้ยจริงด้วยอ่ะ
Zanzabar. Haskawili.
เจ้าชายเตี้ยกว่า
Boa.
เอลล่าสูงหรือว่าเอลล่าใส่รองเท้าส้นสูงคะ
Boaka. Sabu. Lib Wab Bidaja.
ทำไมเจ้าชายเตี้ยกว่า
Glaru Pizay.
ถึงเตี้ยก็ทำให้เพลียได้นะ <laughs> แต่แล้วเจ้าชายพูดอะไรเฮ้ย
Oh! Oh!
ขอโทษเพคะ ผมฉันไม่ตั้งใจ
Mashuga.
Tarebna.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าประมาทสิ
Oh,
โอ๊ย
Oh.
Sorbet.
Oh.
Oh.
<laughs> เป็นไปได้ไง
Silva. Galorko.
ตอนงานเต้นรำเนี่ยซินเดอเรลล่าไม่เคยเต้นพลาดเลยนะ
Fooey.
อืม ไม่เป็นไรเต้นรำพลาดแบบนี้ เราก็จะต้องเอ่อมีคนที่ขัดเกลาเธอนะคะ เพื่อให้เธอเป็นเจ้าหญิงที่ถูกต้องเนาะ เธอไม่เคยเป็นเจ้าหญิงอะ เป็นแค่สามัญชน เป็นไรบูโน่ จะเล่นกับเอลซ่าเหรอ เอลซ่าจะฟังอันนา พี่เอลซ่า ฉันอยากกิน อ่า สลัดผักจังเลยอะ
Zabdu, Chakishu Kamalaki.
จริงเหรอ เธอก็ไปหยิบสิ
<laughs>
เหมือนว่าเขานินทาอะไรนะ <laughs> อันนานินทาใครหรือเปล่า โอ้ อันนาความหิวเต็มแล้วเนี่ย จะกินอีกเหรอ
Yipa!
โอ้ยซันชัย
Hua!
ตายแล้วซันชายก็หายน้ำมาก
Oh.
เดี๋ยวให้ซันชายกลับบ้านก่อนนะคะ
Oh.
เอ่อ ที่สถานที่แต่งงานไม่มีน้ำไง เดี๋ยวน้องม้าตาย กลับบ้านก่อน เนี่ยให้พี่น้องคู่นี้เต้นกันด้วยดีไหมเนี่ย แสดงความสนใจเกี่ยวกับดนตรี
Sa
พี่เอลซ่าคะ
Ayawada. Nupa?
หนูชอบเล่นดนตรีมากเลย เอ่อ เต้นด้วยกันนะคะ เต้นไปเรื่อยๆ มา
Fusha! <laughs>
มาดูคู่นี้เต้นกันดีกว่าเนาะ เราจะรู้ว่า โอ้โห เป็นยังไง <laughs> คู่นี้ไม่ธรรมดานะคะนั่นไง
Kriggle, Kriggle.
เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนนะ อันนาปล่อยมันไป <laughs> พี่คะ แต่หนูรอมาเนิ่นนานแล้วนะ เอ้ย <laughs> โอ้โห เพลงนี้เข้ากับทั้งคู่จริงๆ โอ้โห เจ้าชายดูมุมนี้หล่อจังเลยอะ แหม เตี้ยแล้วยังจะคมเข้มอีกนะ <laughs> เอ่อ ไม่แน่ใจนะคะว่าแขกคนอื่นกลับไปหรือยัง อุ๊ย หิมะตกแล้ว สวยจังเลย แขกคนอื่นน่าจะกลับไปแล้วนะคะ ส่วนรถตำรวจก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ นี่สถานที่แต่งงานก็ คุ้นๆใช่ไหมล่ะ อยู่ในภาคของ The Little Mermaid นะคะ เราก็เลือกสถานที่แต่งงานแห่งนี้เหมือนกัน ก็ที่เลือกมาในภาค Cinderella ด้วย เพราะว่ามันเป็นสีฟ้าสวยดีเนาะ หิมะตกด้วย เพิ่งจะกินข้าวเป็นมื้อแรกเลยเนี่ย แวมไพร์กินข้าวได้ด้วยเหรอ โอ้ย ถ้าไก่งวงต้องกินดิบๆ ไม่ใช่แล้ว แวมไพร์นะไม่ใช่อะไรกินดิบๆ ต้องกินเลือด
Hmm. Hmm.
เลือดคนสิ
Iba Crooney, Ibi Ritz.
อร่อยไหมเพคะ อืม ก็อร่อยนะ นะนะคู่นั้นคู่นั้นยังไม่จบ
Hmm.
โอ้ ให้ซินเดอเรลล่าเต้นแบบนั้นด้วยดีกว่า
<laughs> Gombarsog.
เราจะต้องมีแบบปาร์ตี้แบบ อืม ที่มันแบบเฮฮาบ้าง เอลล่าง่วงนอนใช่ไหมเนี่ย
Hmm.
โอ้ยพลังงานลด อุ๊บ โอเค ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ แล้วก็เต้นรำ เต้นไปเรื่อยๆ ชอบจังเลยอ่ะ ชอบซินเดอเรลล่า
Phoebes Tarab?
Ah, just a stand.
เซลฟี่กันนะคะ อุ้ย เห็นเขี้ยวแล้วนะนั่นน่ะ เห็นเขี้ยวเจ้าชาย ว้าว หัวเถิกนะเนี่ยเรา
Mm.
อุ๊ย อะไรกันเนี่ย
Sable.
จริงสิ มีโรแมนติกมากกว่านี้อีกนะ
Oh, Jelgo Bam.
ไม่ใช่แค่การที่แบบเต้นกันแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันนะคะ เราจะทำทุกอย่างเลย ทำอะไรบ้าง มองในตาลึกซึ้ง โอ้โห ท่าเต้นรำ เข้ากับเพลงมาก นิสัยของแวมไพร์ เดี๋ยวสิ เรายังไม่เปิดเผยนี่นา อย่า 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 จูบร้อนแรงด้วย
Krigelnor.
Yib yob.
อันนี้อะไรเนาะ มองในตาลึก
<sighs>
Oh.
ซึ้ง อ้าว เอาง่วงแวมไพร์นอนกลางคืนด้วยเหรอ
Mm-hmm.
อาจจะเพลียนะคะ ตอนนี้ตีหนึ่งแล้ว เรากะจะอยู่ยันเช้าเลยนะเนี่ย
Ah.
<laughs> Hmm?
ทำไมเจ้าชายดูมุ้งมิ้งคะ งง
Hishla.
โอ๊ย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  เจ้าชาย <laughs> บ้า ซินเดอเรลล่า ต้องให้เจ้าชายสิ เอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบนึง
Um, nah.
ลักษณะนิสัยโรแมนติก
Luda.
เมื่อกี้
<laughs>
โอ้ยไม่มีอ่ะ
Ah.
อืม กุมมือ ทำไมของเอลล่ามีแต่ของเจ้าชายไม่มี
Roby.
ดูดดื่มอ่ะ
Credia Senenti.
Ashamo.
อ่ะ นี่ไงเจอละ
Cholera.
Zark two.
ชุดสวยจังชอบ
Malas.
มีโบด้วยชอบโบนั่นแหละ แล้วก็ลูกไม้นะคะ
Hmm.
สีขาวๆ ว้าวว้าวว้าว อุ๊ย <laughs> ขอฟินแบบเต็มคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวง่วงแล้วต้องกลับแล้ว
<laughs>
Ah.
อะ เมื่อกี้เห็นมีแบบนี้อยู่ลองดีกว่าคืออะไร
Mm. Mm. Mm.
อืม
Mm.
เจ้าชายง่วงไหม
Lunar.
Oh.
เพคะ
Mm.
ก็ง่วงอะ แต่อยู่กับเธอแล้วไม่ง่วงเลยอะ
Mm.
โอ๊ย
Mm.
ไม่อายบ้างเลยอะอันนายังอยู่ไหม
Mm.
Oh.
อ๋อ ไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ
Mm. Mm.
<laughs> เราจะทำสถานที่แห่งนี้ให้เป็นเรือนหอเลยดีไหมเนี่ย
Mm.
ดูท่าทุกคนจะ
Oh, Zibza wanna.
Oh.
ดูแล้วทั้งคู่มีความสุขเหลือเกิน
Shova.
ให้ดอกไม้ด้วยนะคะ สีแดงโรแมนติก
Mm.
Um.
Meepson.
เลย
Mm.
ว้าว
Jabiza.
Oh.
สวยจังเลยเพคะ
Gazam.
Dorbo.
อืม หอมด้วย กลับบ้านไปนอนไหม แต่หิมะตกข้างนอกนะเพคะ นอนที่นี่ได้ไหมเนี่ย โซฟา โซฟามีเท่าไหร่คะ มีเยอะไหม งีบ
Mm.
โซฟามีที่เดียวอ่ะ
Charge?
อ่ะ เราจะงีบยังไง ไม่มีที่ อ่ะ นี่ไงอีกที่หนึ่งนอนที่นี่เลย <laughs> ไม่อยากกลับบ้าน อยากอยู่ที่นี่ จนเช้า เราจะดูหิมะแรกเช้ากันนะคะ
Mm.
ของวันนี้เนาะ อ่ะ เอลซ่ากลับบ้านไปแล้ว โอ้ย หลับดีกว่า
Mm. Mm.
ง่วงมาก
Mm.
นี่เห็นมงกุฎไหม มงกุฎสีฟ้านะคะ ของซินเดอเรลล่า ตอนนี้เนี่ยเธอกลายเป็นเจ้าหญิงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีทายาท ซึ่งก็คิดไว้อยู่แล้วว่าจะทำภาคอะไรต่อจากซินเดอเรลล่า เอ่อ ให้ทายดีกว่า เจ้าชายเนี่ยผมสีดำ หืม ทำไมเจ้าชายผมสีดำล่ะ ตัวการ์ตูนในดิสนีย์ใครเนาะที่ผมสีดำบ้าง เป็นผู้หญิง ผมสั้น เอ๊ะ ใคร คุ้นๆ รู้เลยละมั้งเนี่ย ไม่คุ้นๆเนี่ย นั่นแหละ ก็ <laughs> ก็คิดไว้แล้วนะคะว่าจะทำภาคสโนไวท์เนาะ อืม อยากมีทายาทเร็วๆจังเลย เจ้าชายตื่นแล้วเหรอเพคะ ทำไมไม่นอนต่ออ่ะ อยากกลับไปนอนที่บ้านเหรอ ว่าแล้วเชียว ไม่เอาเราจะอยู่ที่นี่ ที่นี่เป็นเรือนหอของเรา <laughs> เป็นสถานที่แต่งงานแล้วยังเป็นเรือนหออีก เดี๋ยวจะซื้อที่นี่ไว้เลย เจ้าชายรวยนะ มีตั้งหนึ่งล้าน เช้าแล้วค่ะ หิมะตกแล้วด้วย สวยมากเลย ตอนนี้พื้นก็เป็นสีขาวนะคะ ทั่วทั้งเมืองเลยแหละ อะไร อ๋อ ทำความสะอาดนะคะ นี่ อุ้ยมีล็อบสเตอร์ด้วย อยากกิน เฮ้ ทิ้งทิ้ง เจ้าชายอยู่ไหนเนี่ย ออกมาข้างนอกได้ไหม เจ้าชายอะไร ทำอะไรอยู่น่ะ นั่งคิดนะคะ คิดอะไรวะ เจ้าชายมีนิสัยหนึ่งนะคะ คือนิสัยวิตกกังวลเนาะ ซิมของคุณสามารถเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ได้เร็วเหรอ อ้าว อันนั้นมีระเบียบ อ๋อ นี่ไง บางครั้งเนี่ยซิมเนี่ยก็จะรู้สึกวิตกกังวลนะคะ อืม ซิมของคุณสามารถพิจารณาความว่างเปล่าของชีวิตและไตร่ตรองความหมายของความหมายนั้นได้ ออกมาหาซินเดอเรลล่าหน่อยเร็ว เอลล่าไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ กำลังเสิร์ฟบาร์ค่ะ มา มาที่นี่ก็ได้ ให้เจ้าชายมาเสิร์ฟอาหารด้วย ให้เอลล่ากิน <laughs> แต่ก็กินไปแล้วนะ ฝึกไว้ นี่กะจะเล่นฉากแบบนี้ทั้งคลิปเลยไหมเนี่ย <laughs> เขาเขาอยากฟินนานๆนะ ดูสิเขาจะปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยนะ มีหิมะแล้วอ่ะ ไปเล่นกันตรงนู้นดีกว่า ไปเล่นกันได้ไหมเนี่ยในป่าเนี่ย อืม อ่ะอ่ะ ให้เจ้าชายกินด้วยสิ
Mm, Brugal.
เจ้าชาย อ่า ใช้ความสามารถทำอะไรได้อีกบ้างคะเนี่ย ดื่ม <laughs> จะดื่มเลยเหรอ
Ugh.
หืม
Ziba.
อืม
Ah.
อ่ะ
Oh.
จุ๊บจุ๊บต่อนะคะ
Oh.
โอ้ย มีที่นั่งด้วย
Huh?
หิมะตกแบบนี้ชอบมาก
Uh, Zazu.
Oh.
เอลซ่าล่ะ เอลซ่ากลับไปนอนที่บ้านนะคะ อันนาก็
Uh,
กลับไปนอนที่บ้านด้วย แล้วเดี๋ยวทุกคนคงจะตื่นมาอาบน้ำกันเนาะ อืม โอ้ย อยากปั้นตุ๊กตาหิมะจังเลยเพคะ
mm.
อุ๊ย
<sighs>
อะไรอะ Morning Kiss เหรอ
Zuby Zergle? Zergle?
Oh,
<laughs>
oh,
Zergle.
จะกระจีกันทำไมอะ
Zorpit! <laughs>
<laughs> แกล้งกันเหรอ ปั้นตุ๊กตาหิมะได้ไหมอะ หิมะยังไม่หนาพอแน่เลยอาจจะทำไม่ได้นะคะ
Um, nah. <laughs>
โอ้
Mm.
Mm.
จริงด้วยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเนาะ ฮึบ ต้องให้ตกหนากว่านี้นะคะ เอาดับเพลิงมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ได้ข่าวว่ามีไฟไหม้
Srobam! Chevy D's!
โอ้โห
Blarntu.
พนักงานดับเพลิงกับใครเนี่ย เทรเวอร์ แล้วรถตำรวจนี่คือจะไม่ไปไหนใช่ไหม
Uh,
คู่นี้เขาก็ยังฟินกันอยู่นะคะเราอยากจะฟินนานๆน่ะ
Miyapato.
อืม ทำไงได้อ่ะ
Sashinga.
Yannick.
กลับไปที่บ้านดีกว่าเนาะ
Huh.
โอเค กลับไปพร้อมกัน มีจดหมายอะไรมาบ้างเนาะ เปิดจดหมายดีกว่า เผื่อมีใครส่งการ์ดอวยพรมาให้นะคะ อ้าว เอลล่ามาละ เอ อืม อันนานะคะ ส่งของมาให้ อันนาอยู่ที่บ้านเรานี่นา แล้วก็ เอ่อ ทิงเกอร์เบลนะคะ ก็ส่งของยินดีมาให้เช่นกันนะคะ อืม
Marby
นี่นี่เหอแหวน
Jazzer.
เหอแหวน อย่าเพิ่งไปนอนสิ เดี๋ยวก่อน เราจะ อ่า ทำอะไรบางอย่าง เจ้าชายต้องกางร่มตลอดเลยเหรอเพคะเนี่ย อืม ก็บอกแล้วว่าผิวแพ้ง่าย
Ah.
แพ้แสงแดดง่าย
Mm.
เรายังมีกองใบไม้อยู่นะคะ
Mm.
ถึงจะฤดูหนาวแล้วเนี่ย แต่กองใบไม้ยังไม่สลายไป ยังไม่ได้เผาไง อืม
Mm.
เอาล่ะ เราจะต้องมีทายาท
Do.
Oh.
<laughs> สืบทอดต่อไป
Malaka?
Baba check.
เดี๋ยวเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าเนี่ยต้องกลายมาเป็นราชินีนะคะ แต่ว่าทำไมเดินอย่างนั้น กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก คือสับสนนะเพคะ สับสนอะไรเหรอ อู้ ฟาง ฟางกองใหญ่ <laughs> ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอเค อืม พื้นหญ้ากลายเป็นสีขาวเลยนะเนี่ย หิมะยังหนาไม่พอนะคะ ก็เล่นไม่ได้เนาะ แค่แบบ อืม เล็กน้อย รอให้หิมะหนาหนาหนา ถ้าหิมะหนาหนาเนี่ยเราก็จะเล่นได้ นั่นไง เข้าไปในกองใบไม้ดีกว่า เข้าไปทำอะไรเพคะ ก็ไปหาหนอนน่ะ เอ้ย หม่อมฉันไม่ชอบหนอน <laughs> เล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะเพคะ โอ้ย หนอนกัดอ่ะ ชิเมโดได อ้าย ชิเมโดได โอ้โห สุขอนามัยลดมาก ดูสิ มีเสียงอะไรบ้างไหม ตึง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  เงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก เอ่อ <laughs> มีเสียงขำ มีเสียงขำ ซินเดอเรลล่ากับกองใบไม้ที่หายไป เอ๊ะ ไม่มีเสียงอะไรอ่ะ โอ้โห ออกมาพร้อมกับกลิ่นตัวที่เหม็นมากนะคะ นั่นไง ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ทั้งคู่ไม่เคยวู้ฮู้กันมาก่อนเลยนะคะ ครั้งแรกปุ๊บก็ติดปั๊บเลย อืม เราต้องการลูกสาวเนาะ
Mm.
ขออีกสักรอบ <laughs> แม่เผื่อได้ลูกแฝด โอ้ยจริงสิ ไม่ได้แลกรางวัลชีวิตเลย รางวัลทรัพย์สินเนี่ย อุ้ย ของซินเดอเรลล่ามีตั้งสามหมื่นแปดแน่ อืม
Mm.
ไม่เป็นไร เอาลูกคนเดียวไปก่อนแล้วกันเนาะ อืม
Yeah.
Oh.
ของ
Shibumiwa.
เจ้าชายมี เก้าพันนะคะ
Yakushi.
เนื้อเรื่องเนี่ยก็คิดไว้แล้วแหละ เรื่อง เรื่องของสโนไวท์เนี่ยว่าจะดำเนินเนื้อเรื่องไปยังไงนะคะ ประมาณว่าตอนนี้เนี่ยเอลล่าก็ไม่รู้ว่าเจ้าชายอ่ะเป็นแวมไพร์ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวจะต้องมีแบบงอนมีโกรธกันบ้างแหละ พาลูกหนีอะไรเงี้ย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ หรือไม่ก็สโนไวท์เป็นแวมไพร์แล้วก็หาวิธีแก้เพื่อที่จะให้เธอเป็นมนุษย์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปคนละทางกัน คือแบบสับสนหรือเปล่า เมื่อกี้กำลังจะเข้าบ้าน
Huh?
อ้าว หิมะตกอีกแล้ว
<laughs>
เจ้าชายเพคะ เข้าไปทำอะไรที่กองฟางอีกล่ะเนี่ย หม่อมฉันไม่อยากเข้าไปหาหนอนแล้วนะ คราวนี้น่ะ มาหางูเห่ากัน เฮ้ย
Oh.
มีเสียงด้วย หมางงเลย อันนี้มันนะเนี่ย
<laughs>
ออกมาแล้ว เอ๊บ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ของเจ้าชายขึ้นอะไรบ้างเนี่ย อืม กลิ่นเหม็นเฉยๆนะคะ เจ้าชายควรไปอาบน้ำนะ ซินเดอเรลล่ายังไม่เหม็น โอ้โห ไม่เหม็น ไม่เหม็นได้ไง ให้ยูนิคอร์น เอ่อ ไล่คาถาให้ด้วยดีกว่า เป็นมิตรอวยพรสัตว์นะคะ เจ้าชายเข้าไปในบ้านเลย นั่นนั่นนั่นเอลซ่าอยู่ในบ้าน เจ้ายูนิคอร์น อืม แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องกลับบ้านไปนะคะ เพื่อที่ไปเอาบรูโน่น้องหมา